มาจ้า หลังจากที่ฝนตก ติดต่อกันกลางคืน น้ำขึ้นมาฮอดพี้แล้วค่ะ ไทบ้านเพิ่นมายกยอกันค่ะ น้ำมันล้นเนาะค่ะ <laughs> คันตกขึ้นมาอีกบัดนี้ ล้นขึ้นมาถนนแท้ละค่ะมื้อนี้ โอ้ นาข้าวนาหยังก็สิเสียหายจักหน่อย ผู้ใดอยู่ดอนอยู่ลุ่มก็ได้ ป๊าด น้ำ พื้นที่ใดก็สิคือกันเนาะจ้ะ พุ้นน่ะ เต็มไปเบิดค่ะ ชาวบ้านเพิ่นก็มายกยอ น้ำมันล้นมาเนาะ คันตกมาอีกทางนี้ก็สิล้นถนนอีกเด้อค่ะนี่ ภาพบรรยากาศนะคะ หลังจากฝนตก ตกคักตกแน่ฝน คันพายุยังบ่หยุด พู้น ฝั่งพู้นเพิ่นพายเรือข้ามฟากแล้วมั้งจ้ะ พู้นน่ะ ไกลๆ พู้น นี่ บรรยากาศน้ำล้น ล้นใส่อ่างละ เพิ่นได้ปลา นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันท่าเลิงนะคะ เพิ่นเอิ้นว่าท่าเลิง ท่าเลิงบ้านเพชรค่ะ น้ำมาก ฝนดี น้ำมากมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะค่ะ ข้อดีก็ชาวบ้านเพิ่นก็ได้หาปลา แต่ว่าคันมากมาหลายๆ ก็ ชาวบ้านก็เดือดร้อนค่ะ แต่ว่าคันมากบ่หลายก็ คันพอดีๆ ก็เพิ่นก็ได้หาปูหาปลาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เนาะ บ้านนอกเฮาเนาะ อากาศดี บรรยากาศดีแล้วก็มีหม่องหาอยู่หากินค่ะ